KEERIN Channel ครับ วันนี้อยู่กับ ทีมงานส.สุริยันนะครับ ดู Hitachi 200 ZX 200 5G นะครับ ตักลูกรัง ครับ สวยนะครับ รถยังชั่วโมงน้อยอยู่นะครับ ช่วงล่างสวยมาก เครื่องธรรมดานะครับ แต่ปั๊มของมันเองนะครับ ตามสไตล์นะครับ เสียงเครื่องนี่เสียงสไตล์ของฮิตาชิเลยนะฮะ ลูกรังก็สวยอยู่นะครับ แต่ลูกรังนี่ค่อนข้างจะกิน ฟันนะครับ กินบุ้งกี่นะครับ เพราะมันเป็นหินนะครับ ตักใส่ ตัวนี้น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าตาหวาน M5 หรือเปล่านะครับ หรือว่า 527 เปลี่ยนหัวนะครับ ไม่ได้ดูใกล้ๆนะครับ แต่เป็นหลงตาหวานนะครับ ไม่ใช่ M6 นะครับ ช่วงล่างสวยอยู่เลย รถเหมือนไม่กี่ปี ช่วงล่างงามจริง วิ่งหลายคันไหมพี่ วิ่งหลายคันไหม
กี่ครั้งนี่
บ่ เทไกลไหม มันเทไปเทข้างนอกนู่น
ที่อยู่หมู่ไหนไม่รู้นี่
รถ เฮียบัตรนะครับ ใครจะสั่งท่อสั่งหินสั่งทรายนะครับสั่งได้เลยครับที่ส.สุริยันนะครับ ลงไปทำทางหน่อยนะครับ ข้างบนมันแล้งนะครับดินมันแห้งมันก็เลยเหมือนจะแข็งนะครับ แต่จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับมันแห้งเฉยๆนะครับดินมันเลยเกาะตัวกันแข็งนะครับ แต่เปิดออกไปแล้วก็เป็นลูกรังก็ตักง่ายอยู่นะฮะ ข้างล่างก็เป็นดินสวยนะครับ เอาไปถมบ้านก็โอเคนะครับงานอบต.นะครับ ตักลูกรังไปเทตามถนนนะครับ เป็นงบประมาณทั่วไปนะครับ บุ้งกี่0 จุด น่าจะ.9 กว่าๆนะครับ ปากมันใหญ่นะครับ92หรือ95นะครับบุ้งกี่ใหญ่นะครับ แน่นทุกจุดนะครับ เสริมดามหลังบุ้งกี่แล้วก็ขอบนะครับ เพื่อความคงทนนะครับ สึกกร่อนน้อยลงนะครับ ระยะสึกกร่อนช้าลงนะครับ ที่ทำการเสริมนะครับบุ้งกี่เดิมๆมาป่านนี้ก็บางแล้วนะครับ ถ้าไม่มีการเสริมนะครับ อีซูซุนะครับเครื่องเป็นอีซูซุ คนขับไม่เร่งเครื่องนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับสบายๆลอกหน้าออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาลูกรังชั้นล่างนะครับ นะครับชั้นลูกรังก็หนาอยู่นะครับ ลอกไปเรื่อยนะครับ เป็นทิวเป็นทิวไปนะครับ พื้นที่ตรงนี้ขุดเป็นหลุมเป็นบ่อก็โดยทั่วไปแล้วถ้าไม่ ทำอะไรเราก็จะเขี่ยลงนะครับ เขี่ยดินที่เป็นหน้าดินอย่างนี้นะครับ ลงเพื่อจะทำการปลูกยูคาหรือปลูกมันต่อไปนะครับ เพราะมันเป็นที่โคกอยู่แล้วนะฮะ ไม่ได้ขุดเป็นหลุมเป็นบ่อทั่วไปนะครับขุด แต่หน้าลูกรังออกไปนะครับ โดยส่วนใหญ่พื้นที่แถวนี้จะทำกันแบบนั้นนะฮะ นิ่มมากนะครับ ช่วงล่างเต็มเปี้ยนะครับ รถเพิ่งจะได้ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ นะครับนี่เคยรีวิวไปนะครับ ตัว 5G ที่เป็น 130 กับตัวที่เป็น 200 นะครับ ภายในเหมือนกันนะครับ โหมด การทำงานเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างคล้ายๆกันนะครับ ไม่มีอะไรต่างกันนะครับ เนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิป พอดีจะไปถ่ายอีกหน้างานนึงนะครับพอดีขี่รถแวะมาเจอบ่อลูกรังนะครับก็เลย มาถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับ ยังไงถ้าอยากดู FC อยากดูอะไรก็ บอกได้นะครับ เผื่อที่ แถวนี้มันมีที่ FC ทั่วไปอยากชมนะครับผมก็จะหามาให้นะครับ ยังไงก็ฝากขอกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับตัว Hitachi 205G ไว้เท่านี้นะครับกับการตักลูกรัง นะครับ สวัสดีครับ